สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ มาคุย มาผูกตาเบ็ด นะครับ วันว่างๆ วันนี้ วันว่างๆ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขอเซตช่องแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ขอมอนิเตอร์ไปด้วยนะครับ วันนี้ใช้กล้อง GoPro Live นะครับ ภาพมันจะแลดูวายนิดนึง แปลกตา เมื่อเช้าไลฟ์ไปใน Facebook นะครับ ตอนนี้ก็ไลฟ์ไปในแพลตฟอร์ม YouTube วันนี้จะนั่งผูกตาเบ็ด 4O 3O 2O 1O นะครับ แต่เดี๋ยวจะผูกตัว ทรงนี้ ตาเบ็ดทรงนี้ 2O นะครับ ตัวชุดนี้ 2O 100 ตัว 900 บาท ตาเบ็ดทรง jigging นะครับ 100 ตัว 900 บาท ใครสนใจสั่งซื้อกับทางผมได้นะครับ แล้วก็สายที่ใช้ สีแดงตัวนี้มันเป็น PE Blade นะครับ ไม่ใช่เคฟลานะ คุณสมบัติคือสายตัวเนี้ยผมจะไม่จิกตาเบ็ดเข้ากับสาย แต่จะใช้วิธีลนไฟแช็กลน ไฟแช็กลนที่สายนะครับ ทำให้มันเป็นลักษณะ เป็นปม เป็นตุ่มนะครับ เพื่อที่เวลาเราพันเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวลังได้ไม่ให้รูด นะครับ หรือใครจะทำวิธีจิกสายก็ได้ ตัวนี้ 100 ปอนด์สีขาว 250 เมตร สีฟ้า 80 ปอนด์นะครับ 250 เมตรเหมือนกัน ส่วนตัวสีแดงที่ผมใช้ ตัวนี้ 120 ปอนด์ 250 เมตรนะครับ ตัว PE นะครับ เขาจะมีไส้ในอยู่ ไส้ในตัวสีขาวๆนะครับ ไส้ในตัวนี้เราเอาออก นะครับ แกนตัวนี้เอาออก ก็จะเหลือแค่ เส้นนอกนะครับ เส้นนอกตัวนี้มันจะถัก 16 เส้น 16 เส้น ถักนะครับ มันก็จะรวมมาเป็น 1 เส้นตัวนี้ เราใช้แค่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวด้านใน มันก็จะมีสลิง วันนี้จะผูกแบบสอดสลิง นี่ สลิงลวด 30 ปอนด์ ตัวชุดนี้ตัดไว้แล้ว เวลาเราตัดใช้งานนะครับ ตัวเนี้ยความยาว 10 เซน ผมจะใช้อยู่ 10 เซนนะครับ ส่วนลวดน่ะ มันจะยาวกว่า ลวดที่ใช้ความยาวมันจะยาวกว่าสายนะครับ เพราะว่าเวลาเราสอดอ่ะ ตัวลวดมันจะต้องโผล่ด้าน ทั้งสองด้าน ประมาณนี้ ตัวลวดจะโผล่ทั้งสองด้านนะครับ เห็นไหมครับ เผื่อเวลาเราดึง เผื่อเวลาเราตัดนะครับ เวลาเราเข้าสายนะครับ มันก็จะมี ตัวจับตัวเนี้ยปลายของเขา นะครับ ถ้าถักโครเชต์ถัก netting อะไรพวกนี้จะมีตัวนี้อันละ5 บาท 10 บาท เวลาเราใช้เราก็ มันจะมีเงี้ยงอยู่ เอาเงี้ยงลงล่างนะครับ แล้วก็สอดเข้าไปในแกนกลางเลย สอดไปสุดเลยปุ๊บ มันก็จะโผล่ นะครับ หัวมันจะโผล่ตัวนี้ หัวโผล่ไปปุ๊บ เราก็ เอาลวดที่เราเตรียมไว้เนี่ย เกี่ยวไว้เสร็จแล้วมันก็จะมี ตัวหัวตัวเนี้ยปิดเอาไว้ พยายามเอามือดันปิดไว้นะครับปุ๊บ พอมันเกี่ยวได้ปุ๊บเนี่ย พอมันเกี่ยวได้ปุ๊บนะครับ เราก็พับสาย ปุ๊บ พับลวดนะครับ พับลวดเสร็จแล้วเราก็ดึงสายเส้นสีแดงอะ สอดเข้าไป สลิงมันก็จะมาโผล่อีกทางหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จัดระเบียบสาย คือดึงสายให้แน่นให้ตึง ลูดสาย ให้แน่นให้ตึง พอแน่นพอตึงแล้วปุ๊บเราก็จัดระเบียบได้สวยงามนะครับตัวนี้ สูตรผมนะครับก็คือตัวเนี้ย ปลายสีแดงมันจะเท่ากับตัวสลิง แล้วเราก็จับพับ ปุ๊บจะเหลือความต่าง ระดับความต่างอยู่นิดนึง มันจะมีสายสั้นกับสายยาว เพราะด้านสั้นนะครับด้านสั้นจะเป็นตัวที่จะเอาไอ้ตัวเนี้ยสอดเข้าไป เราสอดเข้าไปเลย กลางตัวเงี้ยงออกนะครับ ไม่ใช่หุบนะกลาง เงี้ยงออกก่อนกลางเงี้ยงนะครับแล้วก็แทงเข้าไปในรูตรงกลางเลย กลางสายแทงทะลุไปเลยนะครับตรงที่จุดที่เราพับตั้งเกี้ย พอพับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ พอได้ปุ๊บเนี่ย เราเอา Solid Ring Solid Ring ผมก็มีขายนะ มีไซส์ L ไซส์ M วันนี้คลิปขายของนะครับ มี3ไซส์สิ มีไซส์ XS เล็กสุดสำหรับ Micro Jig M L งาน jig นะครับตัวนี้1ซองมี10ตัว80บาท ขายของ Solid มา ตัวนี้จะเป็นไซส์ M เอา Solid ใส่ไปในสายนะครับปุ๊บ มันจะอยู่แบบนี้ พออยู่แบบนี้ปุ๊บเราก็ พับปลายสายตรงสีแดงนะครับเอาตรงสีแดงกับลวดอะ เกี่ยวกับ ปลายเข็ม เกี่ยวกับปลายเข็ม นะครับแล้วก็ตรงปลายเข็มเนี่ย ไอ้ตรงเงี้ยงมันอะ หุบกลับไปนะครับหุบปิดเอาไว้ เพราะไม่งั้นถ้าไม่หุบเนี่ยเวลาเราลูดมันจะลูดไม่ได้มันจะลูดเข้าไปในสายตรงนี้ไม่ได้นะครับเราหุบ เอาไว้ปุ๊บแล้วเราก็ดึง ปุ๊บตอนดึงนะครับถึงตรงนี้ปุ๊บ พยายามหักลวด บีบลวดให้งอเลย ปุ๊บ บีบลวดให้งอ เพราะไม่งั้นมันจะดึงเข้ายากนะครับ พอลวดงอปุ๊บดึงเข้าไปเลย อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้นะเพราะว่าไอ้ตัว เห็นไหมมันจะเด้งออก เอาใหม่เอาใหม่ ดึงตัวลวด กับผ้ากับสายนะครับสายสีแดง แล้วก็หุบเงี่ยงออก ลวดตัวนี้30 ปอนด์นะครับมันจะเป็นลวดสลิงแข็ง ถัก9หุบใหม่ ปึ๊บ มือต้องนิ่งๆนิดนึง ได้แล้วนะครับหุบเงี้ยง แล้วก็ เอาตัว ลวดนะครับงอลวดนิดนึงเสร็จแล้วก็ดึง ทางลวดออก ได้แล้ว มันจะเป็นแบบนี้ก่อนนะเสร็จแล้วก็ดึง ในแกนในดึงแกนในมาพร้อมกับลวด ดึงไปเลยปึ๊บดึงไป มันจะมีผ้าอยู่2ชิ้นนะครับเส้นในกับเส้นนอกเอาให้เสมอกับขอบ solid ring ดึงยังไงก็ได้ รูดไป ครั้งแรกสวยไม่สวยช่างมัน ปึ๊บเสร็จแล้วก็ เมื่อได้แล้วนะมันจะงอๆอย่างนี้ ไอ้ผ้าด้านนอกเนี่ยเรารูดถกมันลงมานะแล้วก็เอามือครับดัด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 ลวดสลิง ให้มันตรงๆหน่อยนึง พอตรงแล้วเราก็จัดระเบียบมัน จัดสายจัดท่าจัดทางมันนี่มันจะได้เป็นลักษณะนี้ตรงแล้ว ตรงแล้วแบบนี้คือตรงแล้ว อีกอันนึง ใส่ลวดเหมือนเดิมนะ เอาเงี้ยงลง กางเงี้ยงไว้ สอดเข้าไปในสาย แทงให้สุด เสร็จแล้วเอาลวด เกี่ยว ลวดเกี่ยวไว้แล้วก็หุบเงี้ยง พับลวด ฟึบพับลวดแล้วก็ลูดมันลงมา ปึ๊บ ตัวลวดอยู่ข้างล่างแล้วนะ ปึ๊บจัดระเบียบสายให้มันตรงให้มันแน่น นี่ แบบนี้ แบบนี้เสร็จแล้วก็ พับสาย ไม่ต้องไปพับให้มันแบบ รีบ ไม่ต้องไปพับให้มันเป็นแหลมอะไรนะครับพับเพื่อที่จะ mark เอาไว้ว่าสายเราอ่ะ เข็มเราอ่ะมันจะมาทะลุตรงที่เรา mark ไว้แค่นั้น แล้วผมก็สวนเข้าไปแทงเข้าไป แทงเข้าไปทะลุเลย ปึ๊บ สายตัวเนี้ยแทงง่าย solid ring สอดเข้าไปสอดเข้าไปใน solid สอดเข้าไปปุ๊บ เอาปลายเข็มนะครับเกี่ยวแล้วก็หุบเงี้ยง แล้วก็ดึงลงมา ดึงมาชนปุ๊บ พับลวด พับลวดนะครับปุ๊บ พับลวดเพื่อที่จะได้ลูดลงมาง่ายๆนะครับถ้าลวดกลางเนี่ยมันจะดึงยาก <coughs> ดึงลงมาดึงลงมาเลยปุ๊บ ถึงล่างสุดแล้วก็มาขยับสายให้มันชิดกับห่วงอ่ะ สายสีแดงอ่ะให้มันชิดกับห่วง solid ring พอชิดปุ๊บเราก็มาจัดระเบียบสาย คือดึงให้มันลูด จัดสายให้มันตรง ให้มันมีช่องว่างระหว่างสาย กับสีแดงเนี่ยเห็นไหมเห็นช่องว่างไหม อันเนี้ยช่องว่างนะ แล้วเสร็จแล้วเราก็มาจัดสายให้มันตรง พอจัดสายตรงปุ๊บเนี่ย มันก็จะได้มาเป็น แบบนี้ แบบนี้2อัน เห็นไหม แบบนี้นะ2อัน ต่อมาคือตัดส่วนที่เหลือ ตัดส่วนที่เหลือคือมีลวด กับผ้าสีแดง ต้องหาครีมสำหรับตัดลวด นะครับหาครีมสำหรับตัดลวดนะอย่างที่1กับอย่างที่2คือ ไฟแช็ก ผมมีไฟแช็กกับครีมตัดลวดแล้ว แล้วก็กล่องอะไรก็ได้สักกล่องนึงมาสำหรับรองพวกลวดเศษลวดเพราะว่าเศษลวดพวกนี้มันจะเป็นเส้นเล็กมากแล้วเมื่อตกพื้นเนี่ย เวลาเราเดิน เส้นลวดพวกนี้มันจะแทงขาเรา เวลาแทงขาเราปุ๊บเนี่ย ลวดพวกนี้เชื่อไหม ว่ามันวิ่งตามเนื้อเราได้ ผมไม่ผูกใส่ลวดก็เพราะว่าเรื่องนี้กลัวที่สุดคือตัดลวดแล้วตัดลวดทิ้งไปปุ๊บเนี่ย เราไม่ได้ขวาดเราไม่ได้ทำความสะอาดไง อยู่ดีปุ๊บลวดพวกเนี้ยปักมือเรา ไปปุ๊บ แล้วนิ้วมือกล้ามเนื้อขา ตรงที่โดนลวดพวกเนี้ยทิ่มอ่ะ ลวดพวกเนี้ยมันจะมีเส้นฝอยๆใช่ไหมเส้นฝอยๆพวกเนี้ยมันจะแตกออกมาแล้วมันร่วงตกหายตามพื้นอ่ะเส้นในพวกนั้นอ่ะเส้นเล็กๆพวกนั้นอ่ะเวลามันทิ่มเนื้อเราอ่ะ แล้วเมื่อเวลาเราขยับตัวใช่ไหมครับกล้ามเนื้อเราอ่ะ มันมีหดเกร็งหดเกร็ง ไอ้ลวดพวกเนี้ยมันก็จะ วิ่งเขาเรียกด้นอ่ะ มันก็จะด้นไปเรื่อยๆตามเนื้อเราอ่ะ ตอนแรกที่มันเข้าอ่ะมันก็จะเหลือปลายอยู่หน่อยนึง ถ้าเราไม่สังเกตนะเราไม่เจ็บแบบทิ่มไปแล้วเอามือลูบแป๊บแป๊บเหมือนหนามทิ่มขาเราอ่ะ จะประมาณนั้นคือถ้าไม่รีบเอาออกเนี่ยลำบาก เวลาเราเอาออกอ่ะ ตอนแรกที่เรารู้สึกนะ ใช้นี่เลยอยู่บนเรือหาอะไรไม่ได้ใช้ไอ้นี่เลยตาเบ็ดเนี่ย จิก จิกเปิดปากแผล ตรงในส่วนที่เราลูบไปแล้วเรารู้สึกว่าเสียวแป๊บเสียวแป๊บอะไอ้ตรงนั้นแหละคือสลิงที่มันฝังอยู่ ตาเราอะบางทีมันเล็กมากมองไม่เห็นเอาไฟฉายส่องแล้วจะเห็นความวุ้งวิ้งของมันอยู่นั่นแหละเอา เนี่ยของแหลมเนี่ยจิกเปิดปากแผล แล้วก็ หาอะไรก็ได้แหนบ แหนบก็ได้แหนบอะดึงออกค่อยๆดึงออกถ้าไม่มีแหนบเอาอะไร ครีมผมลองแล้วใช้ไม่ได้ ครีมมันมีช่องว่างเยอะ ก็ต้อง อะไรก็ได้อะสองอย่างอะที่มันหนีบแล้วมันสนิทอะเหรียญบาทสองเหรียญก็ได้ค่อยๆบีบดึงบีบดึงบีบดึงถ้าไม่ได้จริงๆอะต้องเปิดปากแผลให้ใหญ่ ให้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงพอดึงออกแล้วก็เอาเหล้าอะ ล้างเลยล้างแผล แสบหน่อยนึงเจ็บหน่อยนึง ล้างเสร็จก็น้ำสะอาดล้างปิดปากแผล <coughs> เบตาดีนหยอดฆ่าเชื้อ สำหรับฉุกเฉินนะอันนี้สำหรับฉุกเฉิน